แบนอ้อยกับเทนให้หน่อยดิ
อ้อยอ้อยเดี๋ยวพี่แบนก็ได้
อ้อยเทนอ้อยเทนอ้อยเทน เทน อย่าอย่าแบนลูอี้อย่า ปล่อยมันหลุดเลยเดี๋ยวหาตัวแก้ให้
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
เกือบเกือบ <laughs> มันหยิบไหมล่ะ
มันหยิบเดี๋ยวหาตัวแก้ให้
ลุย
มีตัวแก้อยู่
ลุย
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
อย่า
เอาตัวไหน
อะไรก็ได้ที่มัน
ไหน เอลสุ
ยิงทีๆหน่อย
ทีทีเนาะ
ฮะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อืม
ไปหยิบรองซะ
ล้อใครถ้าแบนลูอี้ไปกี้ อามป่าปะล่ะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ไม่เอา
โอ้โหเวนอุตส่าห์จะโยกมาเล่น carry ให้เหี้ยโอ้ไม่เอาไม่เอา เอลสุไม่เอา
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ตัวอะไร ฮะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อามป่าเปล่าแล้วให้น้องมาเล่นเอลสุให้
อะไรอ่ะ
นอน
เอาอะ
ไม่ชอบ
โอเคโอเคโอเค
สกปรก
เอาเอลสุมาเลยก็ได้นะโอเว่น เอลสุจะแม่นเปล่าวะ
อ้าว แมนสิแมน
อืม
แมนแมนแมน
คลิปค้ำคอขนาดนั้น
เว้นเราเปลี่ยนตัวกันเล่นไหมล่ะ
เออผมผมเล่นในดิฟไม่เก่งพี่
โอเค
เหลืออีกสิบวินาที
เดี๋ยวลง
ไปดูใน
เอ้ย
ในดิสอะ
คลิปมาใช่ใช่ไหม
แม่นก็บ้าแล้ว
แมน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 
แม่นก็บ้าแล้ว โดนทุกดอก
โดนทุกดอก
มันดิสแล้วใช้กูไป
แล้วบอกว่าเพื่อนกัน
เขาอะโดนเรามากกว่า
เดี๋ยวมันเจอบีดนักล่า
โอ้
เม็ดเราบักหรอ
อยากได้กรอบรูปแบบคุณชิโนะอ่ะ
เออ
กรอบรูปสวยมาก
เม็ดเราบักว่ะทำไมเม็ดเราแบบเนี้ยทำไมเม็ดเราเป็นเม็ดสีฟ้า
ว่า ต้อง ระวังเคียน
<laughs>
เคียนน่าจะอันนี้นะเนี่ยน่าจะเข้าป่านะเนี่ย หายแน่เลย
นี่นี่ความสัมพันธ์อะไรกระต่ายน่ารักจัง
ความสัมพันธ์อะไรกับกระต่ายเพื่อนปะ
อินเดีย เพื่อนสาวเพื่อนสาวความสัมพันธ์เพื่อนสาว
สาว
เพื่อนสาว
เราไปตั้งกันดีพี่เราไปตั้งกัน เป็นสาว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เมตาอินเดีย
เมตาอินเดียเนี่ย
มันจะเข้าป่านะน้อง
ป้อมแดงเรายังไม่
ผมดูนะ
โซนให้อยู่โซนให้อยู่ จบแดง
หมิงออฟ
เคนอยู่นี่นะ
My name was bestowed
เคนอยู่นี่เคนอยู่นี่
โอเคโอเค กำลังไปช่วย
by the ancient lava.
มันได้ป่ะเมื่อกี้
มันได้คลิปเล็ก
เลเวลสองเลยดิ
โชว์ให้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มิงออฟเล่นยากเลยดีดูดเลือดนะ
Please be quiet! Let me help!
โอ้ เสียงยิงเอลสูสิ้นหวังมากเลยอะ
Please be quiet!
โอ้
<laughs> จะเป็นเสียงร้องที่สิ้นหวังมากโหยหวนมากชอบ
Please go away!
ยังยังพี่เครื่องยังไม่ติดดู
ไหนฮะอ่ะอืม
เรากดมิงไหมกดเองง่ายๆเนี่ย
โจมตี
ซูมคลิป
ระวังมีระวังเคนนะ
A woman told me to stay
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตายนั่นตายนั่นตายนั่น
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
อ่ะอืมรู้สึกสิ้นหวังมากเลยเกมนี้
I imagine everyone is a
อืม
อย่าเพิ่งใจเสีย
I love walking towards the city in the evening breeze.
ความมีความคมแรงแพทไหมวันนี้ไม่ครับแรงคอนครับผม
มันขึ้นไปแล้วนะสองตัว
โอ้ยอืม
Please go away! I need to protect everyone!
สวยจัด
ไปนะ
Enemy has been defeated.
เดี๋ยวจะรับกลางอยู่
An enemy has been defeated.
อ้าว
My name was bestowed upon me by the ancient
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ๋อเปิด map ดีกว่า เอาเปิด map ให้หมดทุกคนนี่แหละ ไม่ต้องเล่นนะพวกนั้นอ่ะ
I sometimes step into different dimensions.
อืม
Please be quiet!
An ally has been defeated.
เฮ้ย เดี๋ยวอะไรนี่
Please go away!
ใคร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 
กลับ
Enemy.
ไม่อยากไปอยู่ใกล้เอลสูอ่ะ
เอ้ย
ไม่อยากท้อ
An enemy has been defeated.
รู้สึกขึ้นไปทีไรสิ้นหวังทุกทีเลยอะ
มึงใจเสียอย่ามึงใจเสีย
Everyone is a pumpkin? I won't be afraid anymore.
Ultimate.
Please go away!
เดี๋ยวอันนี้จะไปกดมีงนะ
อือฮะ
ไม่ได้น่าจะไม่ได้ขึ้นบนขนาดนั้น
I love
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขึ้นมาทันปะ
ใช่ครับครับ
ลองกดเลยนะ
อือฮะเคนกำลังมา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอื้อตาย
Been defeated. An enemy has been defeated.
อืม
Has destroyed a tower.
เอลสูนัดแรกของเกมว่ะมาแล้วว่ะ
เฮ้ยผมยิงไปตั้งไหนนะ
เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง
ผมยิงตั้งผมยิงไปตั้งไหนนะเมื่อกี้
เล่นเกมของใครได้คอนเทนต์เยอะสุดโอเว่น
โดนทุกเม็ด
เดาตัดเลือดให้นะ ไม่ต้องออกนะ
โอเค
ใช่ เจ้าชายมีม
วางแถบไปตรงกลางนี้ได้ปะตรงกลางนี้
ครับโอเค
เฮ้ยโอ้ไม่นะเพื่อนโดดเข้าไปให้มันดูดเลือดอ่ะ
จบแล้ว
เพื่อนโดดเข้าไปให้มันแลกเลือดอ่ะเศร้ามากเมื่อกี้อุตส่าห์ขาย
ใครโดด
Illumia told me to
สนิทอะนะเพื่อนนะ
สนิท
stay away.
อ๋อ
สนิท
ดีแล้วทำดีแล้วทำดีแล้ว
แลก เลือดเต็มเลยเราอุตส่าห์ขายตั้งนอนไม่หนอ
อย่าว่าเพื่อนว่าเอลสุดีกว่า
เอ้ย
Your team has destroyed a
Name was bestowed upon me by the ancient lava.
อยู่นี่
เอาแล้ว ฟาร์มก่อน
วันนี้มาพบกับเอลสุ เอลสุนันนี้พี่แมน <laughs> ฝนออกตกอ่ะของผมเพิ่งหยุดฮะคุณลูกปัด
อืม
When the sun goes down, I sometimes step into different dimensions.
เอาได้เนี่ย
An enemy has been defeated.
อ่ะใครจะกลับรีบๆกลับแล้ววาร์ปมา ทันนะเนี่ย เฮ้ยโดนว่ะ นัดที่สองของเกม
Has destroyed a tower.
อย่าแซวหนู
ก็ไม่เห็นโดนอ่ะ
If I imagine everyone is a pumpkin,
<laughs> ดีใจ ซาบซึ้งอ่ะ
I won't be afraid
กลับกันในโดนยิงกันติ ว่าจะขิงซะหน่อย ผมเพิ่งหยุดของผมแบบตกแรงมาก เย็นมากเปิดแอร์เย็นสบายมากตอนฝนตกอะ
An enemy has been defeated.
พี่จะเปิดยันวางเปิดเลย
Told me to stay away from strangers.
ซานิกลับเลยนะฮะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มาเลยนะซานิ ตัก ได้ปะเออ
My name was bestowed upon me
เอาดี
by the ancient lava.
ใครมาใครใครสู้นะใครสู้นะดี
Please be quiet!
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
กลับทันเฮ้ยซานิเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เอือ แมวมาอ้อนไม่เป็นไรครับหนูผมก็อ้อนเหมือนกัน อ้อนหาอาหารนะหนูอะ
I love walking towards the city in the evening breeze.
ท้ออะ เน็ตหายเมื่อกี้ไม่เป็นไร
When the sun goes down, I sometimes step into different dimensions.
ทีมนั้นน่าจะเล่นยากนะทีมเราเปิดแมปตั้งสามตัวนะทีมเนี้ย
มีลินนี่ตัวเดียวก็แทบจะอันนี้แล้วอะแทบจะสว่างทั้งแมปอะ
I imagine
เออ
เอาดิ
แมปโล่งอะ
everyone is a pumpkin, I won't be afraid anymore.
จะอยู่ไหนก็อยู่เห็นหมด
Nice assisting. Nice assist. Nice assisting. Please be quiet! My name was bestowed
เล่นห้าหรือใช่ครับ
by the ancient law.
มาโผล่ออกมาให้หมดอยู่ไหนฉันเห็นฉันรู้ฉันสัมผัสได้ นี่เจนเลยนะ เจนสัมผัสได้
Please go away! Illumina told me I need to protect, not be held!
An enemy has been defeated. Double kill. Double kill.
หลอก หลอกว่าจะไป
แฟนอาบน้ำนานมากแหมขิงขิงขิง
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
โอ้ย
Team has destroyed a tower.
When the sun goes down,
งงมากเกมนี้คือ อันนี้เรียกว่าชนะแบบเพราะหาสีคือ
การขับเอลสูอยู่
ชนะด้วยการเปิดแมปอะตาเนี้ย
การขับเอลสูอยู่ครับผม